สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาโปรแกรมประมวลผลคำวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะเราจะมาศึกษา การใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้ รู้จักเครื่องมือต่างๆในหมวดเมนูต่างๆคร่าวๆเนาะที่เราจะใช้กันนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดูตามคู่มือของการใช้โปรแกรม Microsoft Word เวอร์ชัน2010 นะครับว่า เขามีวิธีการทำอย่างไรบ้างก็คือเจาะลึกลงไปในรายละเอียดแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีการนะครับเช่นถ้าเราต้องการกำหนดขนาดหน้ากระดาษเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ เราก็ไปดูได้ดูคู่มือตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ มันก็จะมีบอกตั้งแต่ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปหมดแล้วเนาะ Title Bar Quick Access นะครับแถบเมนูแถบ Ribbon นะครับ แถบ Workspace ด้านล่างจะเป็น Status Bar อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มหรือว่าลบพวกเครื่องมือด่วนนะครับซึ่งปกติถ้าเราใช้งานทั่วไปเนี่ยเขาก็จะจัดเครื่องมือด่วนมาให้ดีอยู่แล้วแหละเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำนะก็ข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ฮะอันนี้สำคัญครับการกำหนดขนาด กระดาษนะครับการกำหนดขนาดกระดาษใน Word 2010 ก็จะไปในเมนูของ Layout นะครับหรือภาษาไทยจะเรียกว่าเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเราบอกแล้วนะว่าถ้าเราไม่ไปตั้งใหม่โปรแกรมมันจะกำหนดให้เป็นขนาด letter หรือว่าจดหมายนะครับซึ่งจะมีขนาด 8.5 คูณ 11 นิ้วนะครับซึ่งไม่ตรงกับขนาดที่เราต้องการขนาดที่เราต้องการคือขนาด A4 นะครับ มันจะใกล้เคียงกันมากเลยนักเรียนสังเกตนะดูขนาด letter นะ 21.59 เซนติเมตรนะครับคูณกับ 27.94 นะ แต่ A4 มันจะเป็น 21 คูณกับ 29.7 นะครับจะเห็นว่าขนาดมันใกล้เคียงกันมากเลยแต่อัตราส่วนจะต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลืมตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็น A4 แล้วไปปริ้นเนี่ยมันจะมีการตกการเลื่อนของข้อความเล็กน้อยนะครับซึ่ง มันก็มีผลใหญ่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมการตั้งค่าหน้ากระดาษเนาะไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษครับเลือกของขนาดแล้วก็เลือกขนาดที่เราต้องการครับจะเป็น A4 นะครับ หรือถ้าเราต้องการปริ้นรูปถ่ายขนาด photo ก็จะเป็น 4x6 เนาะ แต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้ A4 นั่นแหละครับ แต่ไม่ได้ยากอะไรเนาะอยู่ที่เมนู Page Layout หรือจะกำหนดขนาดของกระดาษเองก็ได้นะครับโดยการไปที่ขนาดกระดาษเหมือนเดิมนะครับตรง Page Layout นะเลือกขนาดกระดาษเพิ่มเติมหรือภาษาอังกฤษจะเป็น Customize นะครับกดเข้าไปเราสามารถที่จะกำหนดขนาดความกว้างความยาวได้ตามต้องการเลยนะครับจากนั้นเสร็จแล้วกดตกลงหรือว่า Apply นะครับ นี่คือการกำหนดขนาดกระดาษด้วยตัวเองนะครับซึ่งจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก การตั้งค่ากระดาษเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนอันนี้สำคัญนะครับโดยปกติเอกสารทั่วไปจะเป็นแนวตั้งหรือว่า portrait นะครับแต่ถ้าเราต้องการจะใช้เอกสารที่ข้อมูลมีความกว้างมากกว่าความลึกเช่นพวกตารางนะครับหรือว่าเอกสารที่ไม่เป็นทางการมากแต่เราต้องการขนาดใหญ่เช่นรูปภาพอย่างเงี้ยเราก็ต้องปริ้นเป็นแนวนอนถูกไหมครับ การปริ้นเป็นแนวนอนเราจะใช้ Page Layout เป็นแนวนอนนะครับ หรือ Orientation นะครับ ก็อยู่ที่ตรง Layout เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปที่แนวตั้ง Portrait หรือว่าแนวนอนนะครับ การวางแนวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ทั่วไปเนาะ การกำหนดระยะขอบของกระดาษนะครับ โดยปกติเดี๋ยวครูอธิบายขยายความก่อนว่า ระยะขอบของกระดาษคือ กระดาษหนึ่งหน้า ดูอย่างสไลด์ครูก็ได้ครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่สีขาวด้านซ้ายเนี่ยมีพื้นที่ว่างใช่ไหม ทำไมข้อความไม่ไปชิดเลยล่ะ ด้านขวาก็มีพื้นที่ว่างทำไมข้อความมันถึงไม่ไปชิดเลยล่ะนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการจัดรูปแบบเอกสารนะครับ ให้มันมี pattern ของมัน ถ้าข้อความเต็มไปเลยเนี่ย มันจะไม่สวยงาม มันจะดูเยอะ มันจะดูทึบเกินไปนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งเป็นข้อจำกัดของเครื่องปริ้นครับปรินเตอร์ส่วนใหญ่นะครับ ที่เราใช้กันเนี่ยไม่สามารถปริ้นแบบไร้ขอบได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เป็นที่มานะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องกำหนดระยะขอบเนาะ โดยการกำหนดระยะขอบเราจะอยู่ใน Page Layout เหมือนเดิม ใช้เครื่องมือ margin นะครับ margin ก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ เขียนว่าระยะขอบ โดยระยะขอบปกติเห็นไหมครับ จะเว้น 2.54 เซนติเมตร ถ้าใครคุ้นๆเลขคณิตนะครับ 2.54 เซนติเมตรคือหน่วยเป็น 1 นิ้วครับ 1 นิ้วเท่ากับ 2.54 เซนติเมตรหรือจุด45 ถ้าผิดต้องขออภัยนะ แต่มันประมาณ 1 นิ้วเป๊ะเลยนะครับ เป็นขนาดปกติ หมายความว่า มาตรฐานสากลเขากำหนดให้ระยะขอบบนล่างซ้ายขวา เริ่มตัวเขียนหนังสือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยภายในระยะ 1 นิ้วเข้ามาจากขอบกระดาษนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเขียนบทละครเขียนสคริปต์งานที่เราไม่ต้องใช้เป็นทางการ แต่เราต้องการข้อความเยอะๆเราก็กำหนดเป็นแคบเห็นไหมครับ มันก็จะลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งครับ 1.27 มีปานกลางมีกว้างมีหน้าคู่นะครับ หรือเรากำหนดเองก็ได้ให้เป็นศูนย์หมดเลยก็ได้ แต่ถ้ากำหนดเป็นศูนย์นะครับ มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นเราจะต้องรองรับการปริ้นแบบไร้ขอบด้วยนั่นเองนะครับ ต่อนะ การบันทึกเอกสารใน Word 2010 นะครับ ไฟล์ Save อันนี้สอนไปแล้วเนาะข้ามไปไวๆนะครับ Save นะครับ แล้วก็ Save As ก็จะเป็นการบันทึกเป็นสำเนา สัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนการบันทึกโดยการฝังฟอนต์ลงไปแล้วเนาะไปที่ Save Option นะครับเนี่ยคลิกที่ปุ่มเครื่องมือ แล้วก็เลือก Embed Font in the file ก็คือฝังฟอนต์ลงไปในไฟล์งานเราด้วย ไฟล์มันก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ว่าเราจะได้ฟอนต์ของเราไปด้วยนั่นเองนะครับ การกำหนดรูปแบบตัวอักษรใน Word อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วเนาะแต่เรามา ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ไปที่หน้า Home ครับ หรือว่าหน้าแรกหน้าหลัก แล้วก็เลือกลักษณะฟอนต์นะครับ จะสังเกตว่า เรามาเจาะลึกรายละเอียดนะครับ ตรงแถบนะครับ แถบด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อฟอนต์ถูกไหมครับ ชื่อฟอนต์เนี่ยนะ บางคนก็จะเป็นชื่อฟอนต์จาก คนที่เขาสร้าง เช่นอังสนาอย่างเงี้ย หรือว่า อื่นๆนะครับ หรือบางฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ที่ชื่อที่มันมาจากรูปร่างลักษณะของมันนะครับ เช่นฟอนต์อาจจะมีความไทย ฟอนต์ไทยก็อาจจะเป็นชื่อแบบ ด่านวิเวกอย่างเงี้ย กาลเวกอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนที่สร้างเขาตั้งนะครับ ทีนี้มาดูนะครับด้านล่างจะเป็นชื่อฟอนต์อื่นๆที่เราต้องการจะเลือกเปลี่ยนนะครับ โดยฝั่งซ้ายจะเป็นชื่อฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น Preview นะครับ แบบที่เป็นอีกภาษาหนึ่งของมัน เช่นถ้าเป็นฟอนต์ไทยอังกฤษก็จะเป็น ถ้าเป็นอังกฤษจะพิมพ์อย่างนี้นะ อังสนานิว ถ้าเป็นไทยจะมีคำว่าสวัสดีขึ้น หรือนะครับ ฟอนต์พวกฟอนต์อาราบิกอะครับ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นภาษาอังกฤษ ฝั่งขวาก็จะเป็นการแสดงว่าถ้าเปลี่ยนภาษาเป็นอาหรับจะเป็นอย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะลากคลุมแล้วก็กดเปลี่ยนฟอนต์แต่ละส่วนแต่ละส่วนได้นะครับ อย่างที่บอกนะการกำหนดรูปแบบอักษรหลังพิมพ์ ถ้าก่อนพิมพ์เรากดคลิกที่พื้นที่ว่างแล้วก็เลือกฟอนต์ก่อนได้เลย แต่ถ้าเราพิมพ์ไปแล้วเราอยากเปลี่ยนเราก็แค่ลากคลุมครับแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ทีนี้จะเป็นการสร้างกำหนดรูปแบบอักษรนะครับ ไปที่พื้นที่ว่างเลือก แบบอักษรที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลย อันนี้ซ้ำนะขอโทษทีครูก็ว่าอยู่ทำไมมันไอ้นี่ไปแล้ววะต่อมาการปรับขนาดอักษรดีกว่าครับ อักษรใน Word ส่วนใหญ่จะเป็นเลขคู่นะที่เขากำหนดให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราใช้เลขคี่ไม่ได้นะครับ เลขคี่เราก็ใช้ได้ตามปกติเลยอ่ะมาดูกัน โดยอักษรราชการ นะครับ ส่วนใหญ่เลยอันนี้จำไว้นะเป็นความรู้นะครับ เวลาพิมพ์งานส่งครูหรืออะไร จะใช้ฟอนต์ขนาด 16 นะครับ ฟอนต์ขนาด 16 นะ เราก็ลากคลุมนะครับ ถ้าเป็นหลังพิมพ์นะเราก็เลือกขนาดฟอนต์อยู่ตรงแถบด้านข้างนะครับ มันจะสุดที่ 72 ถามว่าถ้าเกินกว่านี้ทำไงครับ พิมพ์เองครับ กดลบตัวเลขในช่องแล้วก็สามารถพิมพ์เองลงไปได้นะครับ เป็นขนาดที่เราต้องการนะครับ การเปลี่ยนสีตัวอักษรก็อยู่ในหมวดหมู่ของ ตรงใกล้ๆกันนะครับ จะเป็นตัว A แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นสี อันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็คลิกเลือกไปมันก็จะมีแถบสีให้เราเลือกนะครับ จะมีแถบสีตามชุดรูปแบบสีมาตรฐานหรือว่าเราสามารถที่จะใช้สีเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือกำหนดได้ไล่เฉดสีได้เยอะมาก หรือจะเป็นการไล่ระดับสีนะจะเป็นสีแบบ gradient คือ มีเฉดจากเขียวเข้มเป็นเขียวอ่อน เขียวเข้มเป็นเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเน้นสีข้อความครับ เหมือนกับการใช้ปากกาไฮไลท์นั่นแหละครับนะครับ มันจะเป็น สีที่อยู่ตรงพื้นหลังของข้อความนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ใช้สีสดใสครับ เช่นสีเหลืองสีเขียวนะครับ เป็นลักษณะนี้ มันจะเป็นรูป AB แล้วก็มีเหมือนปากกาขาวๆนะครับ เมื่อเรากดขึ้นไป เราจะเปลี่ยนปากกาของเรานะครับ เป็นปากกาเน้นข้อความนะครับ แล้วเราก็ต้องการเน้นตรงไหนเราก็สามารถไปเลือก เรียกว่าอะไรอะแต้มได้เลยนะครับ เป็นการเน้นข้อความเหมือนกับเราอ่านหนังสือแล้วเราต้องการที่จะไฮไลท์ข้อความที่สำคัญนะครับ จะต่างกับ font color นะครับ ต่อมา จริงๆมันมีอีกนะนักเรียน มันจะมีตั้งแต่พวกการใส่แสงเงาให้ข้อความนะครับ การใส่ยกกำลัง การขีดฆ่า การใส่ตัวหนา ตัวเอียงขีดเส้นใต้ ซึ่งอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ ตัว A ใหญ่นะครับ เพิ่มฟอนต์ขึ้นไป สมมติเราขี้เกียจกำหนดเลขเรากดทีนึงปุ๊บ ใหญ่ขึ้น1 step กดอีกทีนึงก็ใหญ่ขึ้นอีก1 step หรือว่าจะกด A เล็กก็จะเล็กลง1 step เล็กลงอีก1 step ประมาณนี้นะครับสำหรับประมาณเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดฟอนต์เนาะ ต่อมาครับการสร้างเอกสารใหม่ก็ไปที่ไฟล์ new นะครับ เป็น blank page นี่ก็ปกติทั่วไปเนาะ2ครับการสร้างเอกสารแบบแม่แบบครับ แม่แบบเขาจะเรียกว่า sample template นะครับ sample template ก็คือเป็นรูปแบบที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับเราไปดูในตัวอย่างกันเลยนะ เห็นไหมฮะ มันจะมีสีสัน มีการจัดข้อความ มีการวางรูปแบบ หรือว่ามีการใส่รูปมาให้เรียบร้อยแล้ว เรามีหน้าที่เข้าไปแค่เปลี่ยนเนื้อหาครับ เช่น เราต้องการจะทำรายงานนะครับ เห็นไหมฮะ มีหัวเรื่อง มีเนื้อหา ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เทมเพลตซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ใช้ก็ลองใช้ดูนะ สะดวกมากเลยนะครับ ต่อมาการไล่ลำดับเลขให้ข้อความใน Word 2010 นะครับ อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างช้าๆ สักนิดนึงก็ได้นะครับ การใส่ลำดับเลข เพราะว่าเวลาที่เราทำรายงานทำเรียงความหรือว่าทำโครงงาน เอกสารต้องมีความหนาแล้วก็เริ่มมีหลายหน้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่เลขก็จะทำให้เราเนี่ยดูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใส่ในสารบัญได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยการใส่เลขเข้าไปที่หน้าแรกนะครับ หมวดหน้าแรกตรงมุมขวาบนนะครับ มันจะเป็นขีดขีดขีดแล้วก็มีตัวเลข 1 2 3 นะ ไปที่ numbering นะครับ เรียงลำดับเลข อ๋อ นักเรียนต้องขออภัยด้วย อันนี้ไม่ใช่เลขหน้า ขอโทษที อันนี้เป็นเลขหัวข้อนะครับ เป็นเลขหัวข้อ เดี๋ยวเลขหน้าเดี๋ยวยกยอดไปก่อนนะ เอาเลขหัวข้อก่อนนะครับ เลขหัวข้อเนี่ยครับ หมายถึงว่าถ้านักเรียนปกติถ้านักเรียนต้องการที่จะทำเมนูอาหารนะครับ ก็จะมีวัตถุดิบ 10 อย่างใช่ปะแล้วก็เป็น 1.10 1.2 3 4 5 แต่ถ้าเราใส่แบบนี้ครับ มันจะเป็น template ของมันคือเมื่อเราเพียงแค่กดเคาะ enter 1 ที เชื่อว่าหลายๆคนเคยเจอนะครับ กดเคาะ enter 1 ที ตัวเลขก็จะมาให้แล้ว เช่นเราพิมพ์ว่าวัตถุดิบในการทำต้มข่าไก่ 1 ไก่ enter 1 ทีครับ มันจะขึ้นเลข 2 รอไว้ ลักษณะนี้นะครับ คือตัวนี้เลยด้านขวาของการจัดข้อความนะครับ เราเรียกว่าลำดับเลขหรือว่า numbering นะครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยมาดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ไม่มีนะครับ แบบตัวเลขธรรมดา และใส่จุด ตัวเลขใส่วงเล็บ เลขโรมัน A B C นะครับ กขคก็ได้ อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือการทำข้อสอบให้นักเรียนถูกไหม หลักการทำง่ายๆครับ มาดูหลักการทำนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนกับการใส่สีหรือว่าเปลี่ยนขนาดฟอนต์เลย คือถ้ามันมีอยู่แล้วให้เราลากคลุมแล้วกด numbering แต่ถ้ามันยังไม่มีเรากด numbering ก่อนแล้วก็เริ่มพิมพ์ได้เลยนะครับ ต่อมาการจัดตำแหน่งข้อความอันนี้ก็ใช้บ่อยนะครับ อันนี้ก็ใช้บ่อย การจัดตำแหน่งข้อความจะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ คือตรงกลางนะครับ จะใช้กับหัวข้อเป็นหลักเห็นไหมฮะอย่างนี้นะ center นะครับ เมื่อเราก็ลากคลุมแล้วเราก็กดมันก็อยู่ตรงกลางให้ การจัดข้อความแบบชิดซ้าย อันนี้ก็ใช้บ่อยมากเหมือนกันนะครับ จะใช้บ่อยในส่วนของเนื้อหานะครับ ก็กดตรงชิดซ้ายนะครับ ครูจะ ไม่บอกคีย์ลัดเนาะ ไม่บอกคีย์ลัดดูเอาเองนะครับ Ctrl E อย่างนี้นะครับ center ต่อมาครับชิดซ้ายเราเรียกว่า align text left ครับ align คือตำแหน่งครับ text คือข้อความ left คือซ้ายเนาะ เอาข้อความไปอยู่ทางซ้ายถ้าใช้ Ctrl L นะครับ แล้วก็ align text right นะครับ ก็คือชิดขวานะครับ ก็เป็นเครื่องมืออย่างเงี้ย มันจะมี 3 อันติดกันเลยนะครับ ชิดขวานี่เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แต่ว่าก็จะมีบางโอกาสที่ได้ใช้นะครับ การจัดข้อความแบบเต็มแนว จะถัดจาก align text right เลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นการจัดข้อความให้ถูกขยายให้เต็มหน้ากระดาษ โดยไม่มีการกำหนดระยะห่างระหว่างคำ คือโปรแกรมมันจะคิดให้เรา นะครับ เช่นสมมติว่าเรามีข้อความแถวหนึ่งมา มันหมดละ เรากดขึ้นบรรทัดใหม่ แต่มันไม่เต็มแถวนะครับ มันไม่เต็มแถว เราต้องการความสวยงาม เพราะถ้าอย่างนั้นตอนท้ายมันก็จะแบบเนี้ยชึบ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 สั้นบ้าง ยาวบ้าง นั่นเองนะครับ การใช้ตัว จัดข้อความแบบเต็มแถวเนี่ยเขาเรียกว่า justify ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ justify มันจะทำการเว้นระยะข้อความโดยอัตโนมัติให้เรานะครับทำให้ข้อความเนี่ยดูเป็นแถวตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมีแถวเรียงกันสวยงามเลย ถ้ามันสั้น เขาก็จะขยายช่องว่างให้มันเต็มแถว ถ้ามันยาวเขาอาจจะย่อๆบางส่วนแล้วก็ให้มันเต็มแถวพอดีสวยงามนั่นเองนะครับ justify นะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ การจัดตำแหน่งข้อความแบบกระจายเต็มแนว คล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกันเลยอยู่ตรงนี้นะ จาก justify นะครับ จะเป็นการบีบซ้ายบีบขวานั่นเองนะครับ เขาบอกว่าคล้ายกับการจัดข้อความแบบเต็มแถวเลยคือคล้ายกับ justify นั่นแหละ แต่จะมีการจัดระยะห่างระหว่างคำให้สวยงามมากขึ้น มีการเว้นข้อความแบบนี้ทำได้โดยนะครับ เดี๋ยวอธิบายขยายความก่อนนะครับ แบบ distributed กับแบบ justify เนี่ยเขาบอกว่ามันคล้ายๆกันเลย แต่แบบนี้จะมีความสวยงามกว่านั่นเองนะครับ มีการคือแบบ justify เนี่ยนะ มันจะไม่ได้สนใจคำครับ มันจะสนใจเป็นอักขระเป็นตัวอักษรนะครับ มันก็จะเลือกให้ แต่แบบ distributed เนี่ย สมมุติว่าคำว่าเหลือนะครับคำว่าเหลือเขาก็จะไม่ไปขยายคำไม่ไปขยายสระเอหอหีบลอลิง หรือว่าออ่างนะครับเขาก็จะรวมเป็นคำเดียวกัน แต่เขาจะเว้นระหว่างคำว่าเหลือแล้วก็อีกคำหนึ่งถัดไปประมาณนี้นะ ก็คือมันจะสามารถที่จะ เก็บรูปแบบของคำแต่ละคำเนี่ยได้สวยงามกว่านั่นเองนะครับ การจัดระยะห่างระหว่างบรรทัด ปกติระยะห่างระหว่างบรรทัดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับนักเรียน ประมาณที่เราเห็นนี่แหละ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราต้องการให้แต่ละบรรทัดมีความห่างมากขึ้น หรือว่าแคบมากขึ้นเพื่อที่จะใส่ข้อความในหนึ่งหน้าได้เยอะขึ้นใช้ตรงเครื่องมือนี้ครับ เห็นไหมก็จะถัดมาทางขวานี่แหละ อันนี้เป็น justify อันนี้ distributed อันนี้เขาเรียกว่า line and paragraph spacing line คือแถว paragraph คือแต่ละย่อหน้าแต่ละส่วน spacing คือช่องว่าง ก็เอาง่ายๆช่องว่างระหว่างบรรทัดนะครับ ทำได้โดยการนี่ปกติมันจะอยู่ระหว่างมันจะอยู่ที่ 1.0 ถ้าเราต้องการให้มันเพิ่มขึ้นก็ดู 1.15 1.5 2.0 นะครับ หรือเรากำหนดเองก็ได้ ข้อเสียของมันคือถ้าเรากำหนดไม่มากพอแล้วข้อความมันใหญ่เนี่ยมันจะซ้อนกันนะครับ ข้อความจะซ้อนกันนั่นเอง นี่มีเขาบอกว่าให้กำหนดช่องสี่เหลี่ยมคำว่าไม่เพิ่มช่องว่างระหว่างย่อหน้าที่มีลักษณะเดียวกันนะครับนี่มันจะมีตัวอย่างการบอกอยู่เนาะ หมายความว่าถ้าย่อหน้าที่มันเป็นย่อหน้าแบบเดียวกันน่ะ เราไม่ต้องเพิ่มให้มันนะเรากำหนดไว้แล้วประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะแคบลงสั้นลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปเราจะเอาเท่านี้ก่อนเนาะอ้าวทวนกันอย่างรวดเร็ว การอะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวเอาเรื่องแรกเลย อันนี้ การบันทึกไม่เอาเนาะง่ายไป เริ่มที่การกำหนดรูปแบบอักษรครับก็คืออยู่ที่หน้าแรกการใส่ขนาดฟอนต์เนาะ มีการจัดเค้าโครงหน้ากระดาษด้วยจัดรูปแบบขนาดเป็น A4 หรือว่า letter แนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับการกำหนดฟอนต์ ได้บอกไปแล้ว การกำหนดสีฟอนต์ นะครับกำหนดขนาดฟอนต์ตัวหนาตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ นะครับ การกำหนดสีไฮไลท์ นี่นะกำหนดสีไฮไลท์ การสร้างเอกสารใหม่ก็ File New หรือว่าจะเป็น File New Template นะครับ ลองไปเล่นกันดูถ้ามีโอกาส Template ก็คือ มีรูปแบบมาให้อยู่แล้วเราเข้าไปแก้เนื้อหา การใส่ลำดับเลข อันนี้ที่บอกผิดนะครับว่าไม่ใช่เลขหน้า เดี๋ยวเลขหน้าเรายกยอดกัน เป็นลำดับเลขรายการต่างๆนะครับ เช่น รายการอาหารรายการเมนูอาหารลำดับข้อเนี่ยเห็นไหมเราก็ใส่ลำดับเลขนะหรือว่าจะเป็นข้อสอบนะครับ โดยการกำหนดให้เป็น 1 2 3 A B C หรือว่าจะเป็นเลขโรมันเลขไทยได้หมดเลยนะครับ การจัดตำแหน่งข้อความก็จะมีตั้งแต่ align center align text left align text right นะครับ ชิดซ้ายชิดขวาตรงกลาง การจัดให้ข้อความให้เต็มแนวเป็นการขยายให้มันสวยงามยิ่งขึ้น โดยแบบ justify จะไม่ สนใจคำมันจะเว้นระยะห่างตามแต่ละตัวอักษรเลย แต่แบบ distributed นะครับ distributed จะทำการดูว่าแต่ละคำมันมีความหมายไหม ถ้ามีความหมายเขาจะไม่แยกเขาจะไปแยกระหว่างคำแทนนะครับเพราะฉะนั้น distributed น่าใช้กว่าถูกไหมนะครับ ต่อมาครับ การจัดระยะห่างระหว่างบรรทัดก็จะเป็น line and paragraph spacing นะครับทำให้แต่ละบรรทัดเนี่ยมันห่างมากขึ้นหรือว่าแคบมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็ อยู่เท่านี้ก่อนเนาะอยู่เท่านี้ก่อนนะครับ จบที่ระยะห่างระหว่างบรรทัด เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้จะมีงานอะไร เดี๋ยวครูจะบอกท้ายคาบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม .2 ทุกคน สวัสดีครับ